Princess Vlog EP นี้พาทุกคนบุกมาที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือที่ทุกคนเรียกว่าทางด่วน ทางพิเศษ พามาดูเทคโนโลยีที่ช่วยสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน บนทางด่วนทั้ง 8 เส้นทาง ระยะทางกว่า 224.6 กิโลเมตร และพามาดูการช่วยเหลือฉุกเฉินแบบทันท่วงที ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เหตุการณ์ไม่คาดฝันบนทางด่วน มาดูตรงนั้น อุ๊ยตายรถคันนั้นเสียแล้วแหละ ก็เลยต้องลากรถไปเหรอ
ต้องลากรถลงค่ะ
ต้องเสียตังค์เท่าไหร่ เชื่อว่าหลายคนต้องมีโอกาสเคยใช้บริการทางด่วน เคยขับรถขึ้นมา จ่ายเงินผ่านด่านแล้วขับลงไป แต่ไม่เคยรู้ว่าถ้าเกิดรถเสีย รถน้ำมันหมดบนทางด่วนต้องทำยังไง หรือป่วยฉุกเฉินแล้วรถติดมากๆ จะขอความช่วยเหลือใครได้บ้าง วีล็อกนี้มีคำตอบให้ทั้งหมด แต่ก่อนจะไปเรียนรู้วิธีการ ตอนนี้คุณหมอจะพาไปดูเทคโนโลยีความปลอดภัย การควบคุมเส้นทางกว่า 224 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่เขาบริหารจัดการดูแลยังไง รวมถึงพาไปดูชีวิตเจ้าหน้าที่เก็บเงินค่าผ่านทางใช้ชีวิตกันแบบไหน เรื่องราวทั้งหมดนี้หาคำตอบได้ วีล็อกนี้เท่านั้น ห้องนี้คือศูนย์บริหารการจราจรทางพิเศษ บอกอย่างนี้ว่าทั้ง 8 เส้นทางจริงๆแล้วก็มีศูนย์บริการมีจอมอนิเตอร์แบบนี้เป็นของตัวเอง ถ้าเกิดอุบัติเหตุเล็กๆ ก็สามารถจัดการได้ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆ การจะประสานงานทั้ง 8 เส้นทางในเวลาเดียวกันทำได้ยาก จึงเกิดศูนย์นี้ขึ้นมาที่สามารถมอนิเตอร์ได้ทั้ง 8 เส้นทาง เห็นภาพทั้ง 224 กิโลเมตรแบบต่อเนื่องเลย
ในการทำงานของห้องนี้นะคะ คือจะเป็นห้องที่ใช้ในการสังเกตการสภาพจราจรบนทางพิเศษ รวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และเจ้าหน้าที่ของห้องนี้นะคะ เรียกว่าเจ้าหน้าที่สื่อสาร จะทำการมอนิเตอร์เหตุการณ์ต่างๆ และถ้ามีเหตุเกิดขึ้นบนทางก็จะแจ้งประสานไปยังผู้เกี่ยวข้องนะคะเช่น
แล้วมอนิเตอร์ 24 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
24 ชั่วโมงค่ะ และจะแจ้งประสานไปยังผู้เกี่ยวข้อง เช่น เจ้าหน้าที่จราจร เจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ รวมทั้งแจ้งประสานไปยังโรงพยาบาลต่างๆ และสถานีวิทยุค่ะ
เพราะเคยมีข่าวที่เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆที่คนโดนรถชนออกมาจากรถแบบชนข้างๆนี่ตกลงไปอะไรเงี้ยแล้วมีคนฆ่ากันอะไรเงี้ยก็เกิดไม่บ่อยใช่ไหม
ไม่บ่อยค่ะ แต่ทางเจ้าหน้าที่ของที่ศูนย์สื่อสาร เราจะมอนิเตอร์เหตุการณ์ทุกอย่าง และเมื่อเราทราบเหตุการณ์นั้นนะคะ เราก็จะประสานไปยังผู้เกี่ยวข้อง ให้เข้าถึงจุดเกิดเหตุ แล้วก็บูรณาการร่วมกันในการให้การช่วยเหลือค่ะ
จอที่เราเห็นอยู่มีทั้งหมด 125 จอ เอามาต่อกันและแบ่งเป็น 4 การทำงานหลักๆ คือ จอสำหรับกล้องทั้ง 500 ตัวตลอด 224 กิโลเมตร ภาพจะสามารถกดดูได้ต่อเนื่องตลอดทาง มีจอสำหรับแสดงจุดจอด รถสายด่วน รถกู้ภัย รถช่วยเหลือฉุกเฉิน เวลาเกิดเหตุอะไรขึ้น จะได้สามารถส่งรถที่ใกล้ที่สุดไปช่วยได้ทันที จอต่อไปคือจอสำหรับการควบคุมทั้งหมด เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นระบบ และสุดท้าย จอแสดงความหนาแน่นของจราจร เพราะศูนย์แห่งนี้ต้องทำงานร่วมกับกองบังคับการตำรวจจราจร และต้องคอยรายงานสถานการณ์ให้กับจส.100และสวพ91 เพื่อนำข้อมูลไปแจ้งให้กับประชาชนได้รับทราบต่อไป มาถึงสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ลุงหม่อมเองก็อยากรู้ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือป่วยหนักต้องการความช่วยเหลือบนทางด่วนต้องทำยังไง อยู่กับเจ้าหน้าที่การทางพิเศษแล้ว เดี๋ยวให้เขาอธิบายให้ฟัง
ถ้าหากมีเหตุรถเสียบนทางด่วนนะคะ ผู้ใช้ทางที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Exat Portal จะขอความช่วยเหลือโดยการเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Exat Portal แล้วกด SOS ค่ะ เมื่อกดขอความช่วยเหลือแล้วนะคะ ทางสัญญาณก็จะมาแสดงที่ศูนย์ ทางเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์แห่งนี้ก็จะได้ยิน และจะมอนิเตอร์ไปตามที่รหัส SOS ขึ้นมาค่ะ ตอนนี้นะคะสัญญาณเรียกเข้ามาแล้วติ๊งติ๊งค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะซูมลงไปในแผนที่เพื่อที่จะดูตำแหน่ง
อ๋ออยู่ตรงไหน
ค่ะ เป็นลักษณะของการแชร์ location มาให้เจ้าหน้าที่เราทราบค่ะ เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือได้ค่ะ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้รับสัญญาณแล้วค่ะ
ครับผมได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือ SOS เข้ามานะครับในช่วงของบริเวณทางขึ้นด่วนพัฒนาการมุ่งหน้าไปทางบางนานะครับ
ผมขับมาแล้วรถมันเครื่องมันกระตุกกระตุกนะครับผมก็เลยเอาเข้าซ้ายแล้วก็มาจอดแล้วก็เครื่องก็ดับลองสตาร์ทแล้วมันก็ไม่ติดแล้วมันดับไปเลยครับ
ให้กู้ภัยไปช่วยเหลือนะครับโปรดนั่งรอในรถแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับผม
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่แนะนำให้รอในรถค่ะ เพื่อความปลอดภัย ทางเจ้าหน้าที่ก็จะดูว่ารถปฏิบัติการของการทางพิเศษคันที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่คันไหนค่ะ
กู้ภัย31มีรถตั้งบุคคลแวนมิตซูบิชิสีเทาว18ทางขึ้นพัฒนาการ1ระบบเครื่องยนต์เปลี่ยน
กู้ภัย31ทราบ จะเตรียมการหน้าด่านขั้นหนึ่งครับ
ตอนนี้กู้ภัยคันที่ 31 ทราบค่ะ และจะมีเจ้าหน้าที่จัดการจราจรที่ใส่ชุดสีน้ำเงิน เขาทราบว่ามีจุดเกิดเหตุ เขาก็จะไปเสริมกำลังในการช่วยเหลือค่ะในจอนะคะ ด้านบนจะเป็นรถที่จอดเสียแล้วก็ส่งสัญญาณ SOS มาขอความช่วยเหลือค่ะ ทางเจ้าหน้าที่สื่อสารก็จะเปิดสัญลักษณ์ว่าช่องทางซ้ายมีเหตุนะคะ ก็ให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางหลักระมัดระวังค่ะซ้ายมือ
คือเจ้าหน้าที่ไปแล้วใช่ไหมคะ
ไปแล้วค่ะรถคันสีส้มค่ะ
ว10 ว18ทางขึ้นพัฒนาการ1
กู้ภัย31ว10ว18ทางขึ้นด่านพัฒนาการ1
ตอนนี้ทางกู้ภัยไปถึงแล้วนะคะ ก็จะจอดรถปิดท้ายรถคันที่เสีย แล้วนำกรวยยางมากั้นเขตเอาไว้อะค่ะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย
แต่ถ้าสมมติว่าเขาเกิดรถหยุดเสียอยู่ตรงกลางทางเลย
ถ้าอยู่กลางทางเราก็จะประชาสัมพันธ์หรือว่าแจ้งเขาว่าให้อยู่ในรถค่ะ ห้ามลงโดยเด็ดขาดค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมี2ท่านนะคะ อีกท่านหนึ่งก็จะเดินไปสอบถามกับเจ้าของรถค่ะ ถึงเหตุการณ์เบื้องต้นว่าเกิดจากอะไรยังไง แล้วก็ช่วยดูเบื้องต้นให้
สวัสดีครับพี่อาการรถเป็นยังไงบ้างครับผม
เครื่องมันก็ดับไปเลยสตาร์ทไม่ติดแล้วครับ
งั้นผมขออนุญาตเปิดให้พี่เปิดฝากระโปรงเดี๋ยวผมขอดูเบื้องต้นให้ก่อนนะครับผม
ได้ครับ
ตอนนี้สอบถามแล้วก็ทราบว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขเบื้องต้นได้
ก็เลยต้องลากรถไปเหรอ
ต้องลากรถลงค่ะ
ต้องเสียตังค์เท่าไหร่
ไม่ค่ะ ตรงนี้เป็นบริการฟรีของการทางพิเศษค่ะ ถ้าน้ำมันหมดก็สามารถที่จะแจ้งมาได้ว่ารถท่านเป็นยี่ห้อใดนะคะ แล้วก็
ก็จะหิ้วน้ำมันไปให้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าในเรื่องของน้ำมันเราก็จะเก็บค่าน้ำมันตามปริมาณที่เติมจริงค่ะ
อ้าวแต่ถ้าสมมติลากรถไปที่ไปอู่อะไรเงี้ยต้องเสียตังค์ไหมคะ
เราจะมีบริการลากลงไปพ้นเขตทางพิเศษ แล้วก็ให้อยู่ในจุดที่ปลอดภัย
อ๋อ
ผู้ใช้ทาง
แป๊บเดียวนิดเดียวไป
ค่ะ ผู้ใช้ทางก็ประสานไปยังรถจูงรถลากของตนเองค่ะ
อ๋อเนื้อช่วยลากไปถึงอู่เลย
ค่ะ
ใจดี
ค่ะ ยางแตกเราก็จะมีการเปลี่ยนให้ค่ะเพราะว่า
เราต้องเสียตังค์เท่าไหร่
ไม่ค่ะ เป็นการบริการค่ะ แต่สมมุติถ้าหากว่าอุปกรณ์ไม่พร้อม ไม่มียางอะไหล่นะคะ เราก็จะช่วยลากหรือว่าสไลด์ลงไปนอกเขตทางด้านล่างในจุดที่ปลอดภัยค่ะ
เพราะว่า
ตอนนี้ก็ใกล้แล้วเสร็จนะคะ เตรียมการที่จะลากจูงทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จะเก็บกรวยยาง แล้วเจ้าหน้าที่จราจรก็จะอำนวยการจราจรให้เกิดความปลอดภัยค่ะ นอกจากการขอความช่วยเหลือผ่านทางระบบ SOS แล้วนะคะ การทางพิเศษยังมีการให้การช่วยเหลือโดยการนำรถผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะนำส่งโรงพยาบาลดังแสดงในคลิปนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ
อ๋อ
มีน้องน้องเล็กๆนะคะ เป็นผู้ป่วยซึ่งเกิดอาการชัก จากในภาพจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่จราจรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางด่วน ขับรถกรุยทางให้นะคะ บนค่ะ
อ๋อขับรถจะได้เร็วๆ
ใช่ค่ะ ขับกรุยทางให้
ขอบคุณค่ะ
นอกจากในกรณีของผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะ เรายังมีกรณีของอุบัติเหตุต่างๆ ในคลิปจะเป็นรถที่ไฟไหม้นะคะ เป็นรถส่วนบุคคลค่ะ
อ่า
หลังจากที่ดับเพลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสำรวจความเสียหาย กรณีนี้ก็จะเป็นกรณีที่รถเกิดการพลิกคว่ำค่ะ แล้วก็เข้าไปให้การช่วยเหลือ ตรงนี้จะต้องเคลื่อนย้ายรถออกจากจุดเกิดเหตุ
อ๋อเขาต้องเอาคนป่วยออกไปก่อน
ค่ะ กรณีนี้เป็นกรณีอุบัติเหตุใหญ่ร้ายแรงที่เรา
อ๋อเขามาช่วยใช่ไหม
ต้องประสานทางปอเต็กตึงทางกู้ภัย
ทางกู้ภัยต่างๆ
ที่เป็นหน่วยงานอื่นนะคะ เข้ามาบูรณาการร่วมกันเพื่อให้การช่วยเหลือค่ะ
แต่ถ้ารถเสียเขาไม่ได้เรียกเราแล้วรถกู้ภัยรถลากคนอื่นเขาก็ขึ้นไปได้ใช่ไหมหรือไม่ขึ้น
เราไม่อนุญาตค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่หม่อมอยากรู้แล้วก็แอบเป็นห่วงพวกเขานั่นก็คือกลุ่มพนักงานเก็บเงินตามด่านต่างๆเขาใช้ชีวิตกันยังไง
ถ้าการเตรียมตัวเรื่องการป้องกันก่อนลงตู้เนี่ยจะมีการใส่เสื้อสะท้อนแสง แล้วก็จะมีใส่แมสเพื่อป้องกันฝุ่นควัน
อ่า
แล้วก็ในตู้อะครับจะมีม่านอากาศก็คือจะช่วยเป่าควันออกไปได้
อืม
เป็นตัวช่วยส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพพนักงานเนี่ยไม่แย่เท่าไหร่
แล้วแต่ละคนต้องนั่งนานแค่ไหน
ก็จะ
เดี๋ยวอากาศอะไรเงี้ย
จริงๆมันจะนั่งประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็เบรก 1ครั้งครับใช่ส่วนใหญ่ก็คือไม่นั่งทั้งผลัดจะมียืนบ้างเพื่อจะเปลี่ยนท่าทางเวลาเก็บครับก็คือนั่งบ้างยืนบ้างแล้วแต่
อ๋อ อ๋ออ๋อ นี่ นั่งนั่งนั่งยืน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 ได้ใช่ไหม
<laughs> แต่บางคนก็สูงอาจจะต้องก้มนิดนึงเวลาที่จะทางยื่นเงินมาอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า ข้อสรุปของคลิปนี้ก็คือสติหากเราเกิดเหตุฉุกเฉินไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามบนทางด่วนจะต้องรีบตั้งสติให้ไวที่สุดแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเข้าแอป XAT Portal แล้วกดปุ่ม SOS เพื่อขอความช่วยเหลืออย่าลงจากรถเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยยกเว้นแต่รถเกิดประกายไฟเกิดเหตุเพลิงไหม้นะแบบนั้นต้องรีบลงมาแล้วออกห่างให้ไกลที่สุดหรือใครไม่มีเน็ตก็สามารถโทรมาขอความช่วยเหลือได้ที่เบอร์ 543 สายด่วน Exact Call Center หรือโชคร้ายสุดๆ แบตโทรศัพท์หมดให้เดินไปที่ตู้โทรศัพท์สีส้มบนทางด่วน เพื่อโทรขอความช่วยเหลือได้ แถมให้อีกเบอร์ตำรวจจราจร ตำรวจโครงการพระราชดำริ โทร 1197 แต่เมื่อกี้คุยกับเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังว่าจากประสบการณ์แล้วจะสังเกตได้โดยใช้เวลาไม่นาน ว่ารถคันนั้นเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมจอดนิ่ง เจ้าหน้าที่ก็จะส่งรถกู้ภัยหรือตำรวจเข้าไปดูเพื่อช่วยเหลือเช่นกัน นั่งดูอยู่ก็เห็นหลายคันที่ไม่ได้กด SOS เข้ามา แล้วเจ้าหน้าที่มองเห็นส่งทีมเข้าไปช่วยเหลือเอง โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปที่มีประโยชน์กับทุกคนนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าดูอย่างเดียว เข้าไปกดติดตามแฟนเพจด้วย ระบบหลังร้านบอกมาแล้ว ว่าคนดูหลักล้านต่อคลิป แต่ยอดกดติดตามไม่สัมพันธ์กันเลย ก็ฝากกดกันด้วยนะ ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า บาย